แป๊บ อยู่ศรีราชาครับ ฮาร์เบอร์ รถ โอ้ย อยู่มุม ลงใหม่เสร็จแล้ว แต่ว่าเต็มหลากหลายอยู่นี่ มีแต่รถมาถอยของจากเรือ กระโดดได้ครับ ไปคลิปนี้กระโดด กระโดดได้นี่ <laughs> ไอ้เฮาใส่ไม้มาเมื่อเพชรนั่นล่ะ เที่ยวเดียวล่ะ แต่ว่ามันได้ มันหลายมื้อแล้วนะ สามมื้อเลยนี่ เฮาก็มาฮอดนี่ เทิงบ่สบาย เทิงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เทิงไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนเทิงไอ้บริษัทให้ไปอบรมหยังอีกนะครับ ลงไปลงของกัน อรุณสวัสดิ์ครับ โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง มารอใส่เหล็กอยู่อำเภอพนัส อยู่เส้น 331 ครับ รถแล่นในลายอยู่ เราขึ้นไปทางกบินทร์ ทางเขาปัก มาจากทางพู้น มาจากแหลมฉบัง ใช่เหรอครับ โอ้ย ผ่านไข่ 2 อาทิตย์ไหม เพื่อน สรุปแล้ว เมื่อเริ่มแรกเดิมที่กะคลิปแบบคลิปก่อนที่เฮาไปใส่ไม้อยู่โพนทองครับ ที่เอาเหล็กไปลงสารคาม บุรีรัมย์ ตะพุ่นล่ะครับ ยาวเลย นี่วันจันทร์ที่ 2 อีกละ เช่น วันจันทร์ที่ 3 2 อาทิตย์เต็มๆ นะครับ เราจะไข้แน่มื้อนี้แหละ สองได้ไหม เป็นทั้งสองเลยครับ ก็เริ่มก่อนสองมื้อ ลูกพี่ตามอีก โอ้ย รถตาย ไผยังมาเป็นแต่สร้างใส่บุ เดี๋ยวรออีก 20 นาทียังตัวไปยืนครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงไสวะติ 3 ทุ่ม 11 ถึงไอ้โกบอนด่านขุนทดครับ เฮาใส่มาเที่ยวนี้ เฮาใส่มาสองหม่องครับ ตัวลูกลงด่านขุนทดหม่องนี้ล่ะ ตัวแม่ไปลงโคราช โกบอน นอนข้ามทางบ่ได้ดอก เฮาต้องมานอนจุดหมายปลายทาง <laughs> เบิ่งดูยางเฮานะ พู้นน่ะ ใหม่ๆ อยู่นี่ มันได้ถืกดินอยู่ สัตว์ยาวเลยครับ อัดจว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 ดไปเลย <laughs> ลงนี่แหละ เฮาก็สิทำเวลาไปลงโคราช เฮาต้องออกนี่ก่อนเที่ยงเลย มันออกหลังเที่ยงเรียบร้อยเด้ บ่ทันเด้ นอนอีกเด้ มื้ออื่น <laughs> มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ 3 โมงแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมที่จะถอยเขาแล้วแต่บ้านเอิญดู ไปบอกสองรอบไปดิ มันตัวแม่เขาจะได้ไปโคราช เขาบ่ได้ลงหนีเบิร์ดแต่ลงหนีเบิร์ดเขาบ่ขึ้นยากเด้อแต่สิลงย่ำใดเด้ แต่ว่าสิได้ไปโคราชแล้วยังด่านแลนบ่ทันนะ ส่วนสิลง เป็นหน่อยได้นี่ก็ได้ ถ้าบ่มีลูกค้าหลายนะยามมื้อเช้า นี่แล้วเขาเจ้าลงแป๊บเดียวเท่าไหร่เขาเจ้าก็3 โมงพุ่นละแต่ว่าเขาเจ้า พวกดิบยกลงยกลงเลยเนี่ย3 โมงก็ตามแป๊บเดียวเลยเขาจะฟ้องอีหยัง ไปก็ไปกับตัวเป็นยกลงแต่ละมัดไปนี่มันบ่แม่นว่าง่ายๆเนาะ เฮ้ย ลงเสร็จแล้วครับหมองแรกตัวลูก ป่านนี้สิไปโคราชครับไปสาขาโคราชไปเนี่ยเอาตัวแม่ไป ลากลูกเป้าหลับไป
เลี้ยวขวาหลังจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาด่านขุนทด นครราชสีมา SCB Bank แบงก์ฮุนทอสบรานช์
บ้านบ่เฮาต้องบ่าย
ไปยังถนนด่านขุนทดหนองสวง
3เลยต้องก่อนบ่าย 3นะครับ
60กว่าโลนะ
ขับต่อไปบนถนนด่านขุนทดหนองสวงอีก 21 กิโลเมตร
64 โล
14 โลอ่ะ
เออ
14 โลตีไปพี่อาร์ตีไปชั่วโมงครึ่งอ่ะชั่วโมงครึ่งท่านอยู่ ลงของเสร็จแล้วค่ะค่ำๆมืดๆลงแล้วบาง6 โมงครึ่งแม่มืด วันนี้2 ทุ่ม แต่เมียนจ่ายงานไปใส่ไม้อยู่บัวไล่เห็นไหมครับของข้อสะพานแหม เลยปั๊มกาดตึงโคกไปเห็นไหมที่มีร้านใหม่เห็นบ่ร้านสีใหม่อยู่ขาขึ้นเมียนะที่อยู่ทางขวามือนะที่ข้อสะพานหน่อยๆอยู่หั่น เลยแยกบัวไล่ขึ้นไปทางเมืองพ้นไหม กลางโคกกันแม่นั่นละไปใส่หันละ ไม่เคยไปใส่เทียดอก เราบริษัทเฮาไปใส่ดอกละแต่เฮายังมาคัดไปนำโมเที่ยวแรก สิมีไม้จักสิได้นอนจากมือสิมีไม้บ่ ยังบ่รู้คือกัน <laughs> เดี๋ยวแรกครับ เดี๋ยวเบิ่งฟืนเบิ่งไฟกัน เห็นให้ไปเร็วเด่น อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ อยู่ร้านใหม่ สร้างรถแล้วครับ เอาบัตรเอาหยังเรียบร้อยเบิดละทุกอย่างคนนี้เอาละมาใหม่เห็นบ่เมียครับมาใหม่แต่ดอกเที่ยวแรกผมละ ถ้าเราเห็นแต่รถบริษัทเห็นแต่รถทะเบียนอื่นมากเลย บริษัทนี้ว่าจะเห็นละคันนี้ มาใหม่มาใหม่ สุดท้ายรูปยังให้เพิ่น นี่ถนนมิตรภาพครับ ทางพี่ไปเขาขอนแก่นไปเมืองพ้น อยู่ลงโคราช อยู่ข้อสะพานพอดีนี่ คิวสอง ไม่หลายอยู่ เขาไก่ไปไก่มาแล้วบ่ใครไม่ใหม่ไหม หายแล้วครับหายแล้วหายไข่แล้ว มีกำลังเบาแล้วบัดนี้ <laughs> นี่เขาเต่าแค่เพิ่นว่าสิขาย ไฮโน่รถน้ำมันได้นี่ มึงฟังเสียงเคียงนิ่มขนาดเลย คันแรกยังมาแล้วอยู่ครับ นี่ประมาณจะโมงหรือว่า5 โมงหรือว่าป่านนี้ ปั๊มหลวงพ่อคูณครับ แป๊บเดียวมาแล้วแป๊บเดียวฮะหลวงพ่อคูณเหรอ <laughs> ขึ้นมาอยู่ก็ลาดอีกเนาะ คือบัวไล่ เอ้ยเอาว่าสิ โอ้พี่เอ้ยบอกแกหมด เบิ้ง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 เพื่อนเบิ้งอย่างอะไรเบิ้งอย่างอะไรพี่มนต์ผ้าเบิ้งเบิ้ง <laughs> เปลี่ยนอย่างได้อย่างเพราะได้มีเวลาเปลี่ยนอยู่ หามังลงกับมันกัน คือพวกนั้นก็จะลงมักเตอดพุ่นละวะ แต่ก็อยากลงคู่กับเส้นนี้แหละมันไล่เฮือนนี่ มันก็สิหลายยกหลายอันอีกแล้วออกมาจากนี่ก็สิมาถอนอีกคือเก่าไหม นี่ไหมของมันอยู่ไหม นี่ยางอะไรได้นี่ เอามาก็มาอยู่นี่มันก็สิหามกันโพดได้นี่ หามก็เฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> การมันเพิ่นสิใส่3สเต็ปถอด3เส้นเสียเงินอีก ถ้าเราถอดตัวนี้ออกนี่เราก็ได้เปลี่ยนผู้เดียวพอ นะ มันกันคันฮอดไปฮอดได้แกงควายบ่คำก็สิเปลี่ยน ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว มาฮอด6 ทุ่มพอดีครับ เราก็ลงเลงลงเลงเขานี่แหละ น่าจะได้ไปลงกล่องพุ่นแหละ แขนยาวทำงานเบิดสุขั้น3-4ขั้น แขนยาว คือว่างแล้ว2ขั้นคือเบิร์ดแน่ แต่ละเช็คเกอร์ไปทางไหนล่ะ ต้องให้เขาเอิญเด้ ผู้ใดขึ้นสั่งก่อนสั่งรุ่น อ่านคิวเข้าไปรถดำบ่ดำก็ตามมันที่เราเด้ <laughs> เอิญขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยกันครับ เรื่องหายไข้หายเจ็บนะครับขอบคุณหลายๆครับ ผู้บ่คอมเมนต์มาผู้คอมเมนต์มากอะ คือกันครับขอบคุณหลายๆครับให้กำลังใจกันครับ เฮานี่หายดีแล้วละหายแล้วหายแล้วเดี๋ยวแตลูกพี่ละยังส่งๆอยู่ ลูกพี่เรียกอีกประมาณ2 มื้อ 3 มื้อยังสิหายดี เพราะว่าเสลดเป็นเหนียวๆอยู่ในข้อเดี๋ยวนี้ มันต้องเสลดที่เหนียวๆในข้อประมาณ2 มื้อแล้วก็ สิไอเป็นเสลดเขียวๆบัดนี่ไอแตกโป๊ะโป๊ะ อันนั้นจักสิสวงอันนั้นอยู่ประมาณ2 มื้อคือกัน เสลดจักสิหายเข้าทานจุดนั้นมาแล้วเพราะว่าลูกพี่นี่ สิเป็นรุ่นเฮา2 มื้อนะ เฮาไข่นอนส้ม2 มื้อแล้วลูกพี่ยังเริ่มเป็น เฮาครบ3 มื้อเฮาปัดเทียแล้วแบบนี้นะ โอ้ไข่งวดนี้โดนครับโดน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 ครับ2 อาทิตย์แล้วครับ เฮาหาย2 อาทิตย์แล้ว มันจันทร์2 เที่ยวเลยไหม <laughs> จังไดก็ขอบพระคุณครับ วับ 4 ทุ่มครึ่ง ล่างขึ้นเขาครับ อยู่แถวลงปูนนี่แหละ แถวลงปูนที่พี่ไอ รถหลายรถหลาย บ่ใครได้จับ ทายไปเลยเพื่อนๆ <laughs> อยากโดดได้เด้อเทียคลิปเด้อ <laughs> อย่าว่ากันอย่าว่ากัน <laughs> ผู้ป่วยกับป่วย นั่นได้เพื่อนเยอะลูกพี่ลายมือเหรอกำลังเหรอว่าไข้เลยล่ะมีไข้นิดๆแต่กำลังสิแล้ว กำลังสิไอแตกแล้ว อุดรครับอุดร ดูโฮมดูโฮมบอกไปบอกเพื่อนไปฮะดูโฮมครับ ใส่มาแล้วใส่เศษวัง2 ทุ่ม เฝ้าแลนออกมา บ่ฝ่าหรอกครับไปบุราคาลงตอนบ่ายหลังเที่ยงบุละ ไปเหมือนกัน2 คันคันหนึ่ง มาไปบุ สบายลงอุดรลงง่ายลงเร็ว เขาเข้าไปใส่บาง4 โมงครึ่งไหมครับ4 โมงแรงไหม ที่แรกเขามาสิบ่ได้ใส่เด้ <laughs> ฝนกระตกว่าฝนเนี่ยว่ะ4 โมงครึ่งเราไปขึ้นมาสิเอิ้นแม่ เอิ้นเขาเข้าไปใส่เสยไหมเอ้า ประเด็น แต่แลนมาบ่เคยพอเทียน มีเลข2รายการไหม แต่เขามันเป็น10กว่าบ่เนาะ <laughs> เป็นเลข2รายการไหมเอ้า ขึ้นหมองหนึ่งปุ๊บขึ้นแล้ว ปลาอะไรลงมาฝนเทลงมาเปล่าแรงเข้าไปไปหมองที่สอง จอดหมองเดียวเลยหมองที่สองไปจบเลย โอ้ยังว่าดีให้มาใครเป็นลายหมองจบเลย โอ้รถใส่ คานสะพาน หลากหลายคันเลย กำลังเข้ากลุ่มบาว่าครับ ได้มาตลอดเลยเพื่อน <laughs> ยังว่าได้นอนอยู่เดี๋ยวนี้เวลา8 โมงพอดี เขาว่าสิบุรพาเขาว่าขึ้นว่าเขาสิเขาบ่ายนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาฮอด8 โมงมาฮอดกุมภาพันธ์แล้ว อีกชั่วโมงนึงก็ฮอดแล้วล่ะว่า โมงกว่าๆก็ฮอดแล้วล่ะ บ่ได้ฟ้าวแต่ว่าฮอดเร็วๆเมื่อได้ฟ้าวฮอดซ่าๆ <laughs> เอาเสร็จแล้วก็จะได้นอนเฝ้าไม้นะครับจะเป็นล้านใดท่านละ เพิ่นจะให้ไปล้านใด นอนใส่บ่ กินกาแฟ เซเว่นมาหันโอ้ได้หน่อยโพด <laughs> กินบ่อิ่มเว้ย คือได้กินกับปอง ไปอิ่มพุ่นละไปฮอดอยู่ห้องพุ่นละ อยากจะให้กินไหม กำลังลงครับ มาแล้ว บ่พอสิได้นอนนี่เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวได้ลงบึมบ่บ่จักเจ้าฟ้าเป็นหยัง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ขยับซะแม่มื้อนี้ ลงซองเดียวเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> เล็กดำทั้งสองทั้งพ่วงได้ บ่ได้ขยับใส่ดอก โอ้ยแดดคักแดดแน่ เบิ่งพุ่นน่ะ <laughs> แดด มาฮอดฝนมาฮอดใส่ก็มื้อเช้านี่ฝนมาตลอดเด้มาฮอดออกโคราชมาฝนมาฮอดเขาเขตอุดรแดดแหมแห้งกับงออยู่แสดงว่าเบิดแล้วทั้งปี ฝนยังมีฝนอยู่ตกมาเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่ออกสระบุรีมาขึ้นเขาออกโคราชมาแม่นเบิดเลยฝนแห้งซ้ำหนาเมื่อวานนี่ขึ้น อยู่ลาดบัวขาวอยู่โคราชเมื่อคืนโอ้ฝนตกแห้ง อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ อยู่ อำเภอเพ็ญครับแต่เมื่อวานนี่ ลงเหล็กเสร็จแล้วก็แล่นมา นอนรอ รถหลายไม่บ่มี บุญโญ สตาร์ทบ่ติดบ่หัน ไฟบ่มีแหมแสดงว่าหมอหนึงสิเสียอีดีแล้วล่ะบัดนี้ตายแล้วล่ะ พอดีรถใหม่เพิ่นมาจอดข้างเพิ่นได้ขึ้นสั่งเพิ่นได้ขอแห้งเพิ่นขอพ่วงเพิ่นว่าหั่น <laughs> ไม่มาพ่วงกันอยู่ซื่อนี่ล่ะ สายเฮาก็เอาสายพ่วงต่อกันแหละครับ แล้วก็เอาเหล็กมาทาบ สายพ่วงกัน ค่าไฟขว24กับมองเพิ่นขว24ด้วยกันบ่ล่ะ สายต่อกันแล้วก็ เฮาก็เอาเหล็กเฮามีเหล็กอันนึงแท่งนึงอยู่นี่มาบ้านแขนนึงนี่ล่ะ ภาพนี้ ไอ้ย่ามาแทกับรถเพิ่น ติดตึมแค่เดียวหั่นล่ะ <laughs> มันมีไฟอยู่ อันนี้แหละ เขามาแจ้งคิวหมู่บ้านนี่มันเป็นคิวซับกัน ไอ้ ทางออฟฟิศเพิ่นว่าเจ้าได้คิว3เด้อคันรถบริษัทบ่มาแจกบริษัทเขาบ่เจ้าไม่คิวเด้เขาจะมาขึ้นเลยเด้ บริษัทนี่เขาว่าคันยาวๆนะ บัดนี้มาแทรกแล้วนี่คันนี่หินไทยนี่ รถบริษัท นั่นล่ะคันมาแทรกเฮาโตไปคิว4ได้บัดนี้ โอ้บ่แม่นเดี๋ยวคือบอกคิว4จริงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เฮาได้คือคิวแรก เพิ่นขึ้นไปแล้ว3,000นี่ คันมาแจกเฮาโตไปคิว2ได้บัดนี้แทนที่เฮาจะได้คิวแรกเด้ นี่รถบริษัทเขามาแทรกเหรอ ไม่มีอยู่ว่าไม่หลายอยู่มื้อนี้ ของหันก็อยู่ประมาณพ่วงเครื่องได้อยู่ แล้วก็เอามาใหม่ พ่วงเครื่องสองพ่วงเครื่องสบาย สีบันนี้ก็ได้เข้าไปแล้วครับ เขาเจ้าว่าแทรกด้วยนี่ เขาเจ้าคันเขาเจ้าขึ้นตามที่ว่าซับบริษัทนะ เขาจะว่าให้ว่ามาจะมาหาขั้นเจ้าที่1 2 3 4 5บ่ได้ ถ้ามีบริษัทอื่นเข้ามาที่หลังก็ตามต้องซับกันบริษัทนี้ขั้นหนึ่งบริษัทนี้ขั้นหนึ่งบริษัทนี้ขั้นหนึ่งไม่ได้อยู่3 4บริษัทครับ แลนอยู่นี่มัน หลักๆมันมีอยู่4บริษัทครับบริษัทเพิ่นนะ รถลูกค้าก็มีรถเด่น ชฎาทองแล้วก็รถพิมอนผ้า3คัน3บริษัทแล้วขั้นบริษัทที่4ก็คือบริษัท มันเวี่ยงกันอยู่นี่แต่ว่าบริษัทเขาเจ้าเขามาเลยบริษัทได้บ่ได้รอคิวเขาเลยไม่ซิมเฮาละสามบริษัทนี่ซับกัน ไปแล้วโอเคกำลังเบิ่นเอาลมพอเบิ่นเอาไฟ ไปที่แล้วก็บ่ทันได้กล้าดับได้บ่เนี่ยเฮาต้องแล่นได้บ่เนี่ย แล่นเอาไฟชาร์จไฟ นี่ลูกนี่ลูกมันเสียครับมันบ่กินน้ำกันนะเทีย หมอนี่เขาเติมอยู่แล้วสองเทียสามเทียอันนี้มันก็เติมเทียอยู่แต่ว่าลูกนี่ล่ะ ลูกนี่เขาแล่นน้ำตาล นี่เทียที่3สิมาเนี่ยเทียแล่นอีกแล้วน้ำตาล2 ปีแล้ว ลูกนี่พอเปลี่ยนแล้วอันนี้พอก็เปลี่ยนไปว่าขั้นพอปี อันนี้ละคำ ที่เขาเปลี่ยนอยู่สาเชิงเทรา คลิปเก่าเขาเห็นแล้วเนาะ เขาเติมก๊าซอยู่สาเชิงเทราไหมแล้วเขาสตาร์ทแตกตั้มหมอลูกเก่ามันระเบิดเติมแล้วเล่ลูกนี่มาใส่ระเบิดเติมนกกระทึกราคาปั๊มไหมตัวลงมาตายไหมเด็กปั๊มหัวประสันเจ้ายิ่งนกไข่ตีวะ <laughs> มันตกใจมันคนยิ่งเดี๋ยวตัวลงมาตาย เนี่ย โรคนี้ละ ขึ้นมาหยังขึ้นมาหยังเราขึ้นมาแล้วไปว่าเป็นมาเนี่ยญาติเสียงรถไปว่าเป็นมาเนี่ยเอาไปขึ้นมาหยังมาหันเนี่ย ตกแล้วไปนี้ ที่เหยียบ ไอ้พวกกินได้ด้วยเดี๋ยวโอ้ยมีเปียอยู่ก็บอก ออกจากร้านใหม่มาแล้วครับ ตำบลยุนาคาเนี่ยครับตลาดนาคาเนี่ยอยู่ พาลูกพี่มาหาหมอกันพอดีเที่ยง คลินิก เศร้ายากเศร้าแค้นพุ่นเว้ย <laughs> ว่าได้เศร้าเบ็ดเสร็จอยู่ มาหาหมอกัน เทสที่สองได้มาหาหมอนี่ก็ได้ ว่า ยังไหนนอนอนกันหรือไปนอ <laughs> มันตกแห้งคักขนาดเลย ตี 2:30ครับ เอ้ยบ่หอดลงเขาบินพอดีหอด แก้งค่อย ถ้าคู่ขนานแลนบ่ได้เลยหลุนหน่อย ท่วมเลยไหมคู่ขนานออกจากทับขวางมาจะว่ามาหอดแยกบ้านหน้าไหม โอ้คักคักคัก รถใหญ่แลนได้อยู่แล้วจูออกเครื่องรอเฮาไปน้ำท่วม เลี้ยวมาเส้นบ้านหน้าไป ท่วมบ้านเลยโอ้ย เนี่ยให้แน่ <laughs> ขึ้นเขาติดเขามาเนี่ย ว่าจะเศร้าอยู่ครับ แห้งในฝนเนี่ย หนาอากาศหนานอนขนาดเลยเขาสิหาหมองนอนเลย <laughs> ตี 2ตี 3แล้วนอนพุ่นละ แจ้งยังไปต่อ ฝนตกก็บ่อยากเรียนบ่ได้ดอก อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆแจ้งแล้วครับ อยู่บ้านโพฉะเชิงเทรา เวลาจะไปขึ้นทางด่วน <laughs> 6:30มาฮอดปั๊มตี 5ก็เลยนอน ชั่วโมงหนึ่ง ตื่นขึ้นมา6 โมงก็เลยเติมก๊าซ พักสายตานะ วันอาทิตย์ บ่นั่นบ่ได้ดอกวันนี้บ่ฟ้าวดอก ของเสร็จแล้วก็จะไปหามังซุปเสบุ มายำแดงกันมาตวงแต่ว่าอาทิตย์พี่ไหม บ่ได้งานได้บัดนี้ <laughs> ทางลงแหลมฉบังครับ นี่เป็นอยู่เฮานั่นด่านเก็บเงิน เฮามันเป็นวงแหวนเฮานำไปแล้วจะบังมามันจะเป็นเฮาลงจากทางด่วนมาละมันจะเป็นด่านเก็บเงินเลยด่านเก็บเงินปุ๊บ นี่เส้นลงแหลมฉบังนี่เขาเอิ้นนี่เนี่ยเส้นนี้ที่เฮาเบาดูๆนะ เส้นลงแหลมฉบังเนี่ยลงไปท่าเรือเลยนี่เลี้ยวบ่เลี้ยวแซกกับพูดแล้วลงทะเลพุ่นแล้วเข้าท่าเรือเลยเด้ <laughs> แต่ว่าเฮาบ่ฮอดไปในท่าเรือเฮาสิไปศรีราชานะเฮาสิ ขึ้นสะพานยูเทิร์นไปทางเส้นสุขุมวิทแต่เข้า ศรีราชาครับท่าเรือฮาร์เบอร์หมอเก่าแล้วเฮาล่ะอันน้ำตาลเราจะได้แล่นลงไปได้เอาพุ่นครับเอาได้น้ำตาล ไปโทรหาหมู่อยู่เนี่ย ร้าน ลาบย่ายศรีสะเกษเนี่ยเขากินประจำแซ่บร้านนี้แถวนี้ร้านนี้แหละแซ่บครับ ได้เพื่อนทางออกทางคู่ขนานเด้อ แล้วจะได้กินน้ำเหล้า <laughs> เอาไป ร้านแถวนี้ร้านได้แซ่บบ้างนี่แหละอยู่ใต้สายไฟแรงสูงกันนะย้อนขึ้นมาเนี่ยศรีสะเกษ ย่ายสองย่ายเราขาย ฝีมือเราแน่นอนเลย แต่ว่ากินแล้วอย่าพากันกินโรค แอลกอฮอล์เด้อนั่นคือฟังนั่น ทางด้านพอแอลกอฮอล์ จับติดคุกเลยหั่นรถบรรทุกเข้า ป้ายเหลืองเข้านี่บ่ได้เลย ติดคุกอย่างเดียวไหม ฟ้าสลัวสลัวครับมันฝนตกหัวกระเซ้ามันเลยเป็นชีไฟหมอก จอดเขายกเขายางจอดอยู่แค่อยู่ขาครับ <laughs> บ่เปล่าวันอาทิตย์ กำลังเสร็จครับกำลังเสร็จแม่อยู่ ลูกเสร็จแล้ว กว้างกับกว้าง รถก็มา กำลังแป๊บเดียวเห็นงานเปิดทุกขั้นสี่ขั้น <laughs> แขนยาวๆเนี่ย โอ้เดี๋ยวลูกไปโพสได้พุ่นเอาลูกไปโพสได้พุ่น ตะกี้ ทุกเที่ยวปวดพุ่นเด้ล้านพุ่นเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดล้านใหม่เขาเทปูนใหม่ ออเดอร์ญี่ปุ่นนะโว้ย เมื่อวาน เสียกฟางเขามัดยังเราได้ดีบอกว่าไปเขาบอกให้มีเด้บอกเสียกฟงเสียกฟางมันเขาบอกให้มีเด้ตรงพลาสติกหอยย่นเขาบอกให้มีเด้เขาให้ออกเบิดเลย <laughs> นี่บอกเบิดเลย บ่ให้ยั่งเด้ เสียกฟึ่งเสียกฟางทงพัดทุ่งขยะห้อยห้อยไปเนี่ยเจ้าก็สั่งเก็บไหมแล้วแต่ก็บอกขึ้นให้ไหม <laughs> โอ้ยดีแปงตะกี้ไม่ยืนเฝ้าได้ญี่ปุ่นน่ะ ว่ารถก็ยากยากเขาถอยเหยียบมันส้นมันตัวมันนั่น ญี่ปุ่นย่ำขึ้นไหม โอ้ยคนห้องใส่ประสัน ห้องใส่มันก็เสยนอนบ่รู้เรื่องเนาะ แต่ห้องบอกคนขับตัวเครื่องเบรก ถ้าเกียร์ใหม่ไหมเคลียร์หาไหมไปเคลียร์หาจับผิดนะหาสี่เส้นน่ะนะเพราะมวยหลังให้ เนี่ยเขาถอยมาแบบนี้ไหมถอยมาแบบนี้มันก็เคลียร์หานะ บีบแก่แบกเซ้ยเหรอเพิ่นโอ้ยอันตรายอันตรายดีเพียงมันบ่มาเตือเดี๋ยวตะกี้มาเด้ กำลังสั่งรถเป่าครับ รถแป้งหลายหลายไหม บ่แม่นรถใหม่ได้บานเนี่ยรถแป้งไหมรถเทรลเลอร์เปื่อยไหมครับใส่แป้งไหม จะเป็นแป้งลูกตัน เต็มอยู่บอกเขาล้านแจ้งคิวล้านเทิงไหมเต็มทางในอีกมาอยู่นี่อีก รถแป้งมันเปิดดู ภาคอีสานมาเบิด ดู1 ล้าน 2 3 3 ล้านล้านเทิงเต็ม แป้งนี่นี่ ลูกตัน เฮ้ย ย่ำมาหันเห็นน้ำอยู่น้ำตาลดิ วันนี้ว่า โมมาแป้งสิ มาจากไหนโบคือบ่เคยเห็นมาจากเสียแต่ได้แป้งมานี่ จอดปั๊มพิธีครับปตทเข้าไปเลยแอนเอียดเลย พิธีกันแอนเอียดเลี้ยซ่องเดียวนี่แสดงว่าเขาจะออกไปบางหันนี่ ช่องเดียวเราเลยเขามาพอเขามาพอดีเลยแต่มีหมักจอดพอดี จุดที่สองครับอยู่ในปั๊มพิธีนี่แหละ เวลา8:30แล้ว หางานอยู่ ที่ ไข้แล้วล่ะไข้แล้วไข้แล้ว ไข้แล้วครับ หายไข้แล้วล่ะแต่ว่านอนได้ซื้อหรอกทำหน้าเอาทาแล้วก็มานอนอยู่ รองาน รอตำรวจทั่วมา จะให้เกิน3 โมงเด้อครับไปไก่มันสิบ่ทัน เป็นบ่ายอยู่นี่แหละครับแต่ว่าเขามานอนลงมาเสร็จแล้วมานอนอยู่นี่แหละ บ่น่าสิรอดครับมื้อนี้วันจันทร์แล้วครับวันจันทร์วันอาทิตย์ทำใจได้อยู่ ลำลานะครับ เอ ญาติแล้วล่ะเดี๋ยวยังพอไม่คิดมาครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เป็นห่วงเป็นใยกันครับ สวัสดีครับ